Payday Special Price ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ 28 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ ใครที่ปักหมุดจะ all in กับโครงการ Management Trainee ช่วงสิ้นปีโครงการ 50K บวกบวกมีอะไรบ้าง โครงการของตัว UMC ค่ะ ซึ่งให้อยู่ที่ 50K บวก โดยเขาจะ Open House นะ วันที่ 21-22 กันยานี้ และแน่นอนว่าจะเริ่มงานได้คนเสร็จสรรพคือสิ้นปีและเริ่มงานคือมกราคมปีหน้า 2 ค่ะโครงการสาย e-commerce ค่ะ TikTok แล้วก็ e-commerce ส้มเปิดรับโครงการ Management Trainee เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆแล้ว TikTok อยู่ในเกรดกลุ่ม 50K บวก และตัวที่เป็น e-commerce ส้มพี่รักพูดไม่ได้ อยู่ในกลุ่มที่นะคะ ปีที่แล้วเขาวาง position ตัวเองไว้ 50K นะ ปีนี้นะคะเขา drop position ตัวเองลงมาที่ 40K บวก ซึ่งถ้าใครสนใจเติบโตในด้านของสาย e-commerce เป็นสายแห่งโลกอนาคต แล้วก็พี่รักแนะนำให้ทุกคนรีบสมัครเข้าไป มีอะไรบ้างที่ต้องรู้เกี่ยวกับ 2 สายนี้ 1 ของ TikTok ค่ะ โครงการ MT ของเขา ถ้าคุณส่งโปรไฟล์แล้วปรากฏว่าผ่านคุณจะถูกทำที่เรียกว่า HR Interview 30 นาที หลังจากนั้นถ้าผ่านคุณจะได้ทำ online assessment ค่ะ เป็นข้อสอบของตัว HSL และถ้าผ่านจะได้ไป process ต่อไปในการทำงานเดี่ยว ทำงานกลุ่มและสัมภาษณ์นะคะ รวมไปถึงนะคะ ของทั้งหมดเนี่ยเขาจะปิดรับสมัครวันที่ ถ้าพี่รักจำไม่ผิดนะ คือ 13 ตุลาคม ในขณะที่ e-commerce ส้มกันบ้าง แน่นอนว่าจะปิดรับสมัครเช่นเดียวกันคือในเดือนหน้า ช่วงประมาณถ้าพี่รักจำไม่ผิดคือประมาณ 13 หรือ 15 ตุลาคม เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำงานสาย e-commerce ให้รีบสมัครเข้าไป พิเศษคือคนที่เรียนอยู่และคิดว่าจะจบเดือนพฤศจิกายนของปีนี้ให้สมัครเข้าไปได้เลยนะ ทั้ง UMC เอง TikTok หรือ e-commerce ส้ม และรวมไปถึงว่าใครที่จะจบปีหน้า TikTok และ e-commerce ส้ม พี่รักจะบอกว่าเด็กปี 4 สามารถสมัครได้ เพราะเขาเริ่มงานจริงๆ คือเดือนมิถุนาและกรกฎาในปีถัดไป เพราะฉะนั้นหลังได้ในปลายปีนี้จะทรายสัญญาไว้ก่อน และปีหน้าจะเริ่มงาน นี่คือโครงการที่คุณสมัครได้เลย มีอะไรอีกเป็นของตัว Nestle จ่ายอยู่ที่ 40K บวกบวกเป็นสายของตัว Management Executive นะทุกคน ซึ่งมันคือการที่มันคล้ายๆ Key Account Management นะอารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเติบโตไปกับตัวของ Nestle ก็สามารถสมัครเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มโครงการกลุ่มประมาณ 50K บวกพี่รักจะพูดไว้อย่างนี้นะ เป็นกลุ่มโครงการที่น่าจับตามองในช่วงนี้ และมันจะมีโครงการใหม่เข้ามาอีกในหลังเดือนกันยายน ใครจะปักหมุด all in พี่รักแนะนำให้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับคลาสสอนสดมีอะไรบ้างพี่รัก 1 ค่ะ เป็นเรื่องของ group class group class ใครจะไปแบบ 50K ควรเรียนเป็นแบบ 6 วัน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พี่รักขยายให้เราถึง 6 วันในราคา Special Price โปรจาก 20,000 กว่าบาทเหลือเพียง 10,000 กว่าบาทนะ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่า Special Price นี้จะอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น ใครจะ all in ให้เอาตัวมาอยู่ในการเรียนกับเพื่อนได้เลยเรียนแบบกลุ่มค่ะ เรียน 6 วัน มีทั้งการสอบค่ะ เรื่องของตัวนะคะ ตัว Leadership Core Value ที่ต้องใช้ในการสัมภาษณ์รวมไปถึงการทำงานกลุ่ม มีเรื่องของนะคะวิดีโอ interview interview เทคนิคนะคะ มีให้และรวมไปถึงการ role play assignment การสัมภาษณ์ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย และพิเศษพี่รักให้ในส่วนของตัว storytelling ให้ด้วย การเรียนแบบกลุ่มกับเดี่ยวจะต่างกันยังไงได้บ้าง ต่างกันตรงที่เรียนแบบเดี่ยว คุณได้ฝึกเยอะกว่า แต่แบบกลุ่มคุณจะต้องแบ่งนะ แบ่งการฝึกกับเพื่อนเพราะพี่รักต้องขออาสา ซึ่งส่วนใหญ่ most of all เกิน 90%ค่ะน้องๆพี่ลักใช้วิธีแบบ private กันแทบจะหมดเลย ซึ่งพี่ลักไม่ค่อยได้จัด group class เพราะฉะนั้นครั้งนี้เดือนนี้มีจัด group class ในเดือนกันยายน ใครสนใจให้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสได้เลย ถ้าจะไปโครงการ 50K ให้เรียนเป็นแบบ 6 วัน แต่ถ้าจะไปโครงการนะคะที่คัดแค่วันเดียวเช่นเครือ CP CPF Makro Lotus ที่เป็น Future Leader โปรแกรมรวมไปถึง YMT ของ Big C กลุ่มเหล่านี้ค่ะ เรียนแบบ 3 วันก็พอแบบ 3 วันวันแรกจะฝึกทำข้อสอบ HSL วันที่ 2 ค่ะ เรื่อง Core Leadership และวันที่ 3 ก็คือ Role Play การสัมภาษณ์รวมไปถึงได้ให้ในส่วนของตัว Storytelling ไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะได้ใครจะไปของสายนี้เรียน 3 วันก็พอราคาหลักพันเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครจะไปอันไหนปักหมุดตัวเองให้ถูกนะ แต่ถ้าบอกว่าอยากจะ all in เรียนคนเดียวแนะนำให้เรียนแบบ 5 วันเป็นต้นไป ซึ่งนะคะ private class ทุกรูปแบบหลังวันที่ 31 สิงหาคมจะไม่มีจัด Special Price แล้ว จะไม่มีจัดอีกแล้วทุกคน เพราะฉะนั้น Special Price จะมีแค่ตัวเดียวคือ 7 Day Exclusive ซึ่งราคาจะปรับขึ้นด้วยซ้ำนะ หลังจากเนี้ยราคาจะไม่ใช่โปรที่เห็นในเดือนสิงหานี้แล้ว เพราะฉะนั้น Special Price Payday เดือนนี้เดือนแห่งวันแม่ ใครอยากจะ all in เอาตัวมาอยู่ในโอกาสด้วยกัน MT เข้าไม่ยากเลยคุณแค่ต้องรู้เทคนิค เพราะทุกคนมี leadership ในตัวหมดแหละ แต่ที่ไปแล้วตกแต่ที่ไปแล้วพลาดมาเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ core value ในการนำส่ง และยิ่งถ้าใครแม้กระทั่งไปสอบก็ยังตก เรากำลังปล่อยให้ข้อสอบ 20-30 ข้อมากำหนดทิศทางชีวิตเรา อันนี้แอนแอนนะ จะต้องแก้เรื่องนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเอาตัวมาอยู่คลาสสอนสด ต้องเก่งขึ้นให้ได้เพื่องับโอกาสนี้ MT จะเป็นชั้นแรกของโอกาสในชีวิตของเรา และหลังจากนี้อีก 5 ปี 10 ปี เราจะถึงทางเลือกอีกครั้งหนึ่งว่าจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว หรือจะเป็นผู้บริหารระดับสูง ถึงตอนนั้นเราจะกลับมาหาพี่รักอีกครั้งหนึ่งบอกว่าพี่รักนะคะ ซึ่งช่อง 2 พี่รักสอนทุกคนสร้างรายได้สอนสร้างธุรกิจเนาะจบจาก MT เข้า MT เป็นทางลัดชนิดหนึ่งที่ทำให้เรามีเงินเก็บที่เยอะกว่าคนอื่น มันสามารถเอาไปต่อยอดได้ไกล เพราะฉะนั้นนี่เป็นชั้นแรกที่ต้อง hit target ให้ได้ หลังจากนั้นอีก 5 ปี 10 ปีมาเจอกันบอกว่าพี่รักอยากจะสร้างธุรกิจพี่รักอยากที่จะเติบโตไปมากกว่านี้ ให้กลับมาหาพี่รักอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นเราจะถึงจุดเปลี่ยนโอเคไหมเพราะฉะนั้นเบื้องแรกเข้า MT ให้ได้ก่อนใครอยากจะ all in เอาตัวมาอยู่ในโอกาสด้วยกันวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ